สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ ดี ซี Timepiece กลับมาแล้วครับสัปดาห์นี้คุยอะไรกันดี
Microbrand เราเคยคุย
นะ
Microbrand ไปแล้วรอบสองรอบนะครับ แต่วันนี้เราอยากจะคุยเรื่อง
ใช่คุยไปสองสามรอบแล้วด้วยซ้ำ ครับ
อะไรที่มันดูแปลกๆสำหรับ Microbrand
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ใน TikTok เราเริ่มเจอคนไทย
อืม
ทำแบรนด์นาฬิกาให้ลูกค้า
อืม
โดยการพิมพ์หน้าปัดได้เอง เขาจะโฆษณาว่านาฬิกาเรือนเดียวของโลก
อืม
ไม่มีแล้วนะครับเอ่ออะไรนะ อาจารย์ประกงประกรณ์เมื่อก่อนต้องทำการแกะฉลุลายอย่างพิเศษ เดี๋ยวนี้ทำไมเด็กอายุ
อ่า
ยี่สิบ กว่าก็ทำแบรนด์นาฬิกาตัวเองได้ เราต้องมาเริ่มจุดเริ่มต้นก่อน
ครับ
ว่าโลกมันเปลี่ยนไป
อืม
ทุกวันนี้ถ้าผมอยากซื้อเคสนาฬิกาเนี่ย ผมซื้อจากอาลีบาบาได้ไหมพี่
ซื้อได้ครับ
ซื้อเครื่องได้ไหม
ซื้อได้ครับ
ซื้อเข็ม
ซื้อได้ครับ
พูดง่ายซื้อทุกอย่างได้หมดเลย
ซื้อได้หมดเลยครับแล้วก็ชิ้นเดียวก็ขายครับ
ว้าว คำนี้ ใครที่ฟังคลิปอยู่อยากเป็น watchmaker นี่ ไปซื้อมาแกะ
ตาลุกวาว
ไปซื้อมาแกะได้ อาลีบาบา
ครับ ใช่ครับ
แปลว่าจริงๆแล้วทุกวันนี้เราอยากจะทำแบรนด์นาฬิกาตัวเองเนี่ยมันง่ายมาก ถ้าเกิด
มันต้อง
ถ้าเกิดหน้าตาเหมือนเขาอ่ะ พูดง่ายคือเคสโรเล็กนี่แหละ โรเล็กก๊อปเนี่ย
ใช่ ใช่ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยง่ายเลยครับ
ง่ายเลย
อะไรที่เป็นยี่ห้อดังแล้วก็นาฬิกาก๊อปเยอะๆอ่า
อ่า จะมีขายหมด
ง่ายเลยครับ ง่ายเลย
แต่วันนี้เราจะพูดถึงกึ่งๆ คนที่อยากจะเริ่มต้น
อืม
ตอนนี้ประเทศเพื่อนบ้านเราดีกว่า ก็คือสิงคโปร์
ครับ
มี Microbrand ที่เกิดขึ้นเยอะมากๆ เพราะว่าเราได้ไปเที่ยวเยี่ยมเยียนมา ก็จะมีไต้หวัน
ครับ
สิงคโปร์
มาเลเซีย
มาเลเซีย จีน มาเลเซียเนี่ยไปถึงอวกาศแล้ว ก็คือไปไปถึงระดับสามารถโพสต์ขายในอวกาศแล้ว ก็คือหมิง หมิงเนี่ยเป็นเจ้ายี่ห้อที่มาจากมาเลเซีย ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยที่เขาขึ้นเคสเอง
ครับ อืม
ทำขึ้นมาเอง แล้วก็ทำนวัตกรรมขึ้นมาเอง แล้วก็พยายามจะซื้อ watchmaker ดังๆ คนสวิสให้เป็นคนทำให้ ก็จะถือว่าเป็น Microbrand ที่อยากจะเป็น เอ็ม บี เอ็น เอฟ คนใหม่ หรือแบบ Independent Watch แต่
ครับ
Microbrand ที่ยังอยู่กึ่งกึ่งกลุ่มเล็กๆเนี่ย เขาจะพยายามผลิตอยู่ประมาณสัก ห้าสิบ เรือน ร้อยเรือนเนี่ย ก็ยังมีแบรนด์ที่วันนี้เราจะพูดถึง สอง แบรนด์หนึ่ง สองแบรนด์หลักที่เจอ ก็คือ Welhelm Welhelm
เวลเฮม
Welhelm เนี่ยเป็นลักษณะเป็นรูปเหมือนกับโลโก้เนี่ยเป็นรูปเหมือนนักรบโบราณนะครับ ซึ่งเขาพยายามสร้างกิมมิคว่า Welhelm เนี่ยพยายามเอาเครื่องนวัตกรรมที่ไม่ใช่แค่จีนจ๋า เลย แต่ถูกว่าเอาไปทำงานที่โรงงานสวิสรวมกับอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้เกิดเครื่องที่ดีขึ้น แต่เคสเนี่ยก็อาจจะสั่งจากจีน โดยเป็นเคสขึ้นของตัวเอง ทำหน้าปัดของตัวเองขึ้นมา เขาก็มีลูกค้าแล้วก็เราต้องบอกว่าขายดีในระดับหนึ่งเลย
ครับ
ส่วนเซลอสเนี่ยทำไมถึงพูดถึงคู่กันกับเวลเฮมเพราะว่าเซลอสก็คือหุ้นส่วนในเวลเฮมเหมือนกัน
ใช่ครับ
เซลอสคือแบรนด์ที่เอ่อออกแบบเคสตัวเองแล้วเหมือนจ้างโรงงานจีนผลิตสัก ห้าร้อย เรือนทีหนึ่ง แล้วก็ ห้าร้อย เรือนนี้ออกหน้าปัดสัก หก หน้า
ก็จริงๆเป็นนาฬิกาที่ขายค่อนข้างดีนะ
แล้วก็ pre-order เลย
ใช่
แล้วก็ขายทีเดียวพึบ แล้วก็ตลาดทางอเมริกาหรือยุโรปก็ตอบรับค่อนข้างดีเพราะว่าราคามันก็อยู่ประมาณ
อืม
สองหมื่น กว่าบาท
ใช่ครับ
แล้วก็สามารถใช้ได้มันค่อนข้าง reliable เคสก็งานก็คุณภาพใช้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ปัญหาของเอ่อเซลอสที่ผมเห็นชัดก็คือเคสยังไม่มีความแตกต่างขนาดนั้น ตอนนี้ Microbrand เนี่ยถึงจุดนี้แหละครับพี่เล็ก ถึงจุดอิ่มตัวว่าถ้าคุณบอกว่าคุณเอาเครื่องคนนู้นมาใส่ เปลี่ยนแค่หน้าปัด เริ่มถึงจุดอิ่มตัวว่าเริ่มขายอืด
เริ่มขายอืด
ใช่
ผมผมแชร์คอมเมนต์ผมได้ไหมฮะ
อ่า
คืออย่าว่าขายของนะฮะตัวเองก็เป็นมีความฝันว่าอยากจะมีนาฬิกาแบรนด์ของตัวเองซึ่งก็พยายามจะทำนี่ผมก็ทำอยู่นะซึ่งซึ่งที่ที่เมื่อกี้บอกว่าเซรอสเนี่ยเขาสั่งทีหนึ่งห้าร้อยอย่างอย่างตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยเอ่อเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังก็คือว่าทางทางโรงงานที่จีนเนี่ยเขาก็จะมีบอกว่าอ่า minimum quantity นะถ้าเราขึ้นเคสใหม่มันประมาณสามร้อย สามในสามร้อยเนี่ยหน้าปัดก็เช่นเดียวกันก็สามร้อยงั้นหมายความว่าถ้าเราจะมีเอ่อเป็น Microbrand ขึ้นมาสักยี่ห้อหนึ่งเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องมีตังค์ที่ไปจ้างเขาผลิตมาสักสามร้อยเรือนหน้าปัดอาจจะสามร้อยอันแล้วก็อันนี้ไม่ใช้ก็อาจจะต้องทิ้งนะก็ก็จะได้ออกมาเป็นเป็น
เป็น
Microbrand ของตัวเอง
รุ่นหนึ่งใช่ ซึ่ง
แต่มันคือแค่รุ่นเดียวนะ
ใช่ ซึ่งสิงคโปร์เนี่ย สิ่งที่พูดถึงเนี่ย สิงคโปร์ทำ Kickstarter
อืม
ก็เลยวิธีทำก็คือ สามร้อย อาจจะยุบหน่อย อาจจะทำสอง สองสี เปลี่ยนเฉพาะหน้าปัด ก็ สามร้อย ก็เป็นร้อยร้อย
ครับ
แล้วก็เริ่มออกก่อนด้วย Kickstarter ซึ่งประเทศเขาเนี่ย ต้องถือว่าส่วนนี้ประสบความสำเร็จหรือออนไลน์ประสบความสำเร็จมาก เซลอสก็เริ่มมาจากสิ่งพวกนี้ครับ
ใช่ครับ
แต่ช่วงหลังๆมาสิ่งที่มันจะต้องขายมากๆ คือทรงของเคสนาฬิกาเนี่ยให้ดูต่าง วันนี้อย่างอีกแบรนด์หนึ่งที่เราพูดถึงได้ Microbrand เพื่อนเราเองชื่อ Oppian
อืม
Oppian เนี่ยก็ซื้อเคสจาก Volkolainen มา ซื้อหน้าปัดจากซัพพลายเออร์ดีๆมาทำเอาเครื่องให้มันพิเศษ แล้วก็ modify นิดหน่อย
ครับ
ซึ่งพอไอ้คำว่า modify นิดหน่อยเนี่ย อยู่ในตลาดยุโรปเมื่อไหร่เนี่ยหลักแสนขึ้นตลอดคำว่า
เหรอ
เพราะมันไม่ได้ใช้เครื่องจีนนี่พี่
อืม ครับ
พอเครื่องยุโรปวันนี้เครื่องสองเข็มครึ่งธรรมดาเนี่ย ถ้าเครื่องดีๆหน่อยต่ำสุดก็ สองหมื่น
ครับ
ถ้าเป็น Original Swiss นะเครื่อง
อืมอืม
ถ้าพี่ไปดู Oppian คือเครื่องมันใช้มือต่อ ยังใช้มือทำอยู่ พอมันเกิดสิ่งเหล่านั้นขึ้นวันนี้มันยังต้องฉีกตัวเองเลยว่าพอมันออกไปรุ่นแรก มันต้องฉีกตัวเองว่าถ้ารุ่นสองอ่ะจะซื้อเครื่องจากแบรนด์อะไรมาทำซึ่งมีข่าวว่าจะมีเป็น micro rotor เป็นอะไรขึ้นมา
ครับต้นแบบที่ผมดูก็สวยมากนะไมโครโรเตอร์
แต่มีแบรนด์ แต่มีแบรนด์ที่จะทำ micro rotor ออกมาแล้วผลตอบรับดีมาก เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศส Microbrand เหมือนกันชื่อ
อืม
Baltic
อืม
แบรนด์นี้อินดี้มาก
ครับ
ผมเคยโทรไปขอเป็นตัวแทน
<laughs>
ไม่ยอม Baltic เนี่ย ออก micro rotor ของจีน
อืม
ขึ้นมาทดลองตลาดอย่างละร้อยเรือนหนึ่งนาทีจองหมด
โอ้โห
จองหมดสามร้อยเรือน ตอนนี้เรียกออก normal production
อืม
ก็ก็ขายเรื่อยๆของเขา แต่จริงๆแล้วเขายังพยายามโฆษณาว่าเขาเป็น French made
อืม
โดยการซื้อของจีนนี่แหละ เอาไปผลิตที่สวิตไอ้ที่ฝรั่งเศส
คือตามกฎของ Made in ประเทศอะไรเนี่ยอย่างของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยขอให้มีร้อยละ ยี่สิบห้า
อ่า
เป็นของในประเทศแล้วก็มี watchmaker ไปขายกันนิดหน่อยก็จบละนะครับดังนั้นก็กลายเป็นว่าถ้าต้องการจะให้มันเป็น Swiss made ก็ต้องผ่าน pattern นิดนึง
ก็คือต้องมีโรงงานแบบจะเป็นโรงงานไม่ใหญ่มากก็ได้ อยู่ที่สวิสแล้วก็มีห้องเวิร์กช็อปผลิตตรงนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะไปเกิน microbrand กลายเป็นผลิตของแต่วันนี้ microbrand เทรนด์ที่มาเนี่ยยังเห็นชัดมาก ตอนนี้ microbrand เทพของสิงคโปร์คือหมิง
ครับ
ไอของมาเลเซียเนี่ย ปรากฏเกิดอาการอะไรพี่ ปีเนี้ย
ทำไมฮะ
เกิดอาการช็อก
ช็อกอะไร
ช็อกราคาตก ตอนนี้สิ่งที่สิ่งที่เกิดขึ้นมาคู่กันเนี่ยคือหมิง
เอางั้นเหรอ อ่า
กับคูโรโนะเกิดช็อกราคาตก
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยทำเนี่ยยังไม่รู้ตลาด ร้อยเรือนพึบมันหมด ตอนนี้เริ่มรู้สึกกูขายดีเป็นเริ่มโลภเปิดเป็นสล็อตจอง
อืม
คนในในโลกเริ่มรู้สึกว่าไม่ตอบสนอง สล็อตจองหมายความว่าให้จอง สาม ชั่วโมง ใครอยากได้ก็เนี่ยจองไปเลย สาม ชั่วโมง ฉันไม่บอกหรอกมีกี่เรือน แต่ฉันจะผลิตให้เสร็จภายใน หนึ่ง ปี เราได้เงินไปก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ย ราคาที่มันเคยถูกปั่นด้วยคำว่าพรีเมียม แบรนด์ที่แบรนด์ microbrand ที่ดังเนี่ยส่วนใหญ่จะถูกปั่นหมด ปั่นหมายความว่า ราคาขายต่อจะดี มีพูดคนพูดถึงเยอะมีอะไรก็แล้วแต่แต่พอมันพอมันไม่พรีเมียมปั๊บมันก็เริ่มกลายเป็นตอนนี้หมิงกับคุโรโนะเราเรียกว่าต่ำพา
อืม
ต่ำราคาจองนะเริ่มต่ำออกมาหลายๆรุ่นเพราะว่ารุ่นที่ออกมาเยอะมากราคาต้องเริ่มต่ำจอง
ครับ
ซึ่งถามว่าเป็นยังไง ผมว่าเป็นเป็นไปตามกลไกตลาดมาก แต่พวกเขาอ่ะจะต้องรีบยืนบนฐาน ให้อยู่ต่อไปอ่ะ ไม่ใช่แบรนด์มันอยู่แค่ห้าปีแล้วเลิกอ่ะพี่ใครๆก็ต้องอยากอยู่กันเป็น
ครับ
สิบปีร้อยปี ซึ่งวันนี้หมิงอ่ะ เดินได้เวอร์มากเดี๋ยวพี่จะเห็นอย่างตอนนี้สิ่งที่เขาออกเนี่ย ปุ๊บเราจะเห็นรุ่นรุ่นหมิงพิเศษ
อืม
ที่เป็นโมเสก World Time
อืม
หน้าปัดเป็นเหมือนกับพายน้ำที่มันเป็นหลุมหลุมไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหมิงเนี่ยพยายามเล่นความเป็น innovation แต่ราคาไม่ถูกเลยครับบางเรือนตอนนี้พุ่งไปถึง เจ็ดแสน กว่า
โอ้โห
ราคา list นะ
แล้วจะขายได้ไหมฮะ
ขายได้ครับเพราะเขาก็ทำน้อยมากอย่างเหลือยี่สิบเรือน
อืม อ๋อ
แต่คุโรโนะนี่สิตัวปัญหา
อ่า
คนญี่ปุ่นเป็นคน tradition มาก
ใช่ใช่
มันก็เลยออกแค่เปลี่ยนสีหน้าปัดกับเคสให้บางลงก็ยังใช้เครื่องเดิม
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนสีหน้าปัดไปเรื่อยตอนนี้คุโรโนะเลยเกิดอาการช็อก ตลาดเริ่มไม่ตอบรับ มันโทรไปแล้วไม่มีเสียงตอบรับที่ท่านเรียกเลยซึ่งคุโรโนะเนี่ยกลายเป็นตัวที่ออกมาหลังๆนะ
<laughs> อ่า
ตกกระตกกระตก
อืมอืม
คนก็เลยมองแล้วเฮียคุโรโนะจะไปไงต่อ แต่คุโรโนะเนี่ยมันมีฐานของแฟนคลับก็คือ watchmaker ของเขาเนี่ย คือคนที่เป็นหนึ่งใน top watchmaker ของโลกซึ่งเป็นคนเดียวในเอเชีย ก็คือเขาเป็นคนออกแบบเข็มกับเคสอยู่เขาพยายามจะขายความเป็น
ครับ
tradition
อืม
เหมือนคล้ายๆแบบขายดาบเนี่ยตลอดไปให้ได้แต่ผมเชื่อว่า ถ้าเทรนด์คุโรโนะยังไม่ inno ไปนะ เตรียมแล้ว
<laughs> แต่มันก็พูดยากนะมันอาจจะมีตลาดก็ได้นะอย่างอย่างผมผมยกตัวอย่างให้ฟัง
ไม่ เขาเปิด shop แล้วนะพี่เขาเปิด
อ๋อ
shop ที่กินซ่าเลยนะ
อืม
คือเป็น shop คุโรโนะเลยเพราะว่านาฬิกาของเขาเองอ่ะ เขาสามารถทำได้แค่ปีละสามสิบห้าเรือน
อืมแค่นั้นเอง
ของเขาที่ไม่ใช่คุโรโนะเพราะคุโรโนะเป็น mass
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
อ่าตัวที่เขาทำเองที่เป็น watchmaker เองเนี่ยเรือนนึงมันเริ่มต้นที่สองล้านกว่าบาท
อืม
เออแต่หมิงไม่ใช่อะไรหมิงเป็น investor เฉยมันลงเพื่อทำ
อืมอืม
มันก็ไม่เหมือนกันอ่ะพี่ยกตัวอย่างเลย
ผมยกตัวอย่างแกนไซโก้ฮะ
โอ้โหพี่คนละเรื่อง
แกนไซโก้นี่เดี๋ยวนี้เขาก็เน้น ทำเคสให้สวยๆทำหน้าปัดให้สวยๆเข็มเนียบๆก็
อ่า อ่า
ราคายิ่งมายิ่งสูง
วันนี้เลยพี่แกนไซโก
ครับผม
ในตลาดมือสองเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
ช็อก
ช็อกเหมือนกันเหรอ
ช็อก ช็อกแล้วพี่
<laughs> อย่าเพิ่งช็อกเดี๋ยวมีหลายเรื่องอยู่นะ
ช็อกแล้ว ช็อกแล้ว ตอนนี้ใครที่ซื้ออะไรนะ เอ่อหน้าปัดแบบพวกอุรุชิเอ่อที่หน้าแบบสีแบบแนวแบบน้ำเงินหรือฤดู
<laughs> อ่าฤดูกาล
อ่าฤดูกาลสีชมพูสีอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
ที่เป็น spring drive เครื่องปกติที่ Grand Seiko ออกบ่อยๆ
อ่า อ่า
ใครไปเดินหาพ่อค้าแล้วขายได้เกินแสนสี่ ไหว้เขาด้วยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนไม่ดูรายการเรานะ
มันคือเรื่องจริง เพราะตอนนี้เกิดช็อกอะไรครับ
อืม
supply มันเกิน demand
อืม
ถ้าเศรษฐกิจโลกยังตกแบบนี้ ช็อก
อืม
ผมบอกเลย ช็อก
ครับ
คุณขืนไซโก้ออกนาฬิกาเหมือนเดิม แล้วแค่เปลี่ยนหน้าปัดเยอะๆ คนเก็บไม่ทันพี่ คุณไม่ใช่สแตมป์ คุณไม่ใช่ดวงละห้าบาทสิบบาท คุณดวงละสองแสนหนึ่ง
คือนี่มันเป็นจุดที่ผมเป็น case study ฮะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ ไซโก้เขาออกมาอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยแฟนจะตามไหมเพราะว่า ยอมรับนะนะว่าหน้าปัดมันสวยมาก
ใช่
แต่คุณเปลี่ยนแค่หน้าปัดเคสเหมือนเดิมเครื่องเดิมสีหน้าปัด
เปลี่ยนอย่างเดียว
เปลี่ยนไปแล้วราคาแพงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะ ไปต่อได้ขนาดไหน
นี่ไงพี่ ตอนนี้มันเริ่มช็อก
อืม
ปัญหาคือตอนนี้เริ่มช็อก ผมไม่รู้เหมือนกันทิศทางเขาทำไงต่อ เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาดังมากในสองปีที่ผ่านมาในการลงโฆษณาที่อเมริกา
ครับ
ที่ยุโรปนี่คือแบบ Grand Seiko มาตีตลาดเลย
ใช่ใช่ดีมากๆดีมาก
แต่พอมาตอนนี้ในตลาดตอบสนองมันเริ่มช็อก ทุกคนมีไซโก้หมดแล้วพี่ ทุกคนมี Grand Seiko ขนาดผมพยายามจะหนี Grand Seiko ตอนนี้ผมยังมีอยู่สี่เรือน
ๆโอ้โหเท่ากันเลย
ขนาดผมจะหนีมันแล้ว
<laughs> เท่ากันเลย
ขนาดผมจะหนีมันแล้วนะ
อ่า
พี่ลองคิดภาพแล้วกัน เรือนล่าสุดผมซื้อ
อ่า
ไทเทเนียม หน้าอะไรนะ snow snow ที่มันเป็นเหมือนกับเกล็ดหิมะหน่อยแต่เป็นไทเทเนียมนะ
อ่า
full ไทเทเนียมกล่องใบไทย
อ่า อ่า
แสนหนึ่งผมยังว่าดอยแล้วอ่ะ
แสนหนึ่ง
เออ
มันมันราคาตั้งสองแสนกว่าเนี่ยแหละฮะ
ดอย ตอนนี้ผมบอกให้เลยดอย
โอ้โหตายตายตาย ตายตายตายเอางั้นเลยนะ
นี่เรา Microbrand เราไป ผมเลยบอกเลยครับว่า พอมันเกิดสัญญาณมันเริ่มตอนนี้มันเริ่มถอยเนี่ย อะไรที่มันมีเยอะมากในตลาดเนี่ยมันถอยพร้อมกัน
อืม
มันจะกลายเป็นคนหนีตาย แล้วพอมันเกิดหนีตายเนี่ย มันจะเกิดจุดหนึ่งพี่ จุดที่เรียกว่ามันยังไม่เคยอยู่ใน cycle ของการขึ้น คนยังมองไม่ออก
อืม
ถ้าวันนี้ Grand Seiko อ่ะ หรือ Microbrand ที่เมื่อกี้เราพูดถึงอ่ะ หมิงหรือคุโรโนะเนี่ย มันเคยอยู่แต่พรีเมียม มันไม่เคยขายที่ par เลย แล้ววันนี้มันมาต่ำ par คำถามคือ ใน cycle การเล่นนาฬิกาของเราอ่ะ สิบ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ย มันยังไม่เคยมีแบรนด์พวกเนี้ย ขึ้นไปบวก เหนือพรีเมียมอีกครั้งไง คน คนเลยมองไม่ออกพี่ นี่ไง พี่เข้าใจไหมคนเลยมองไม่ออก อย่างแพมวันนี้อะสมมุติเรามองออกเรารู้แล้วราคาถ้าขึ้นมากที่สุดถ้าปั่นจะไปเท่าไหร่
อืม
แต่พี่ลองคิดดิ หมิงคุโรโนะ แกนไซโก้ ถ้ามันไม่ปั่น มันจะวิ่งไปเป็นอะไรแล้วพี่ เจราเพเลโก
อืม
ยูริสนาแดง แล้วพี่จำตอนมันลงได้ไหม พี่หัวเราะเลย <laughs> ไม่อยากให้คลิปนี้ออกกลัวทัวร์ลง
ยู ยูริสนาแดงนี่แบรนด์โปรดผมเลยฮะอย่าไปเล่นเลย
แล้ว แล้วพี่เห็นไหมล่ะ พี่คิดดูอาเจกผมซื้อ เอ่อทอง Perpetual Duo Time
อืม
เมื่อก่อนตั้ง แปดแสน กว่าวันนี้ตั้งเท่าไหร่
อืม
ถ้าสมมุติมันออกรุ่นใหม่ หน้าตาแบบนี้ฟังก์ชันแบบนี้ก็ต้อง สอง ล้านทอง
อืม
Perpetual Duo Time สอง ล้าน วันนี้ มี Facebook กลุ่มไหนไม่รู้ขาย อ่ะ คุณไปดูแล้วกัน ผมว่ามีคนไปซื้อมาแล้วเรือนหนึ่งอ่ะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท แล้วผมถามคุณตรงๆ แล้วตกลงตอนที่มันขึ้นมันขึ้นจริงเหรอ มันขึ้นไปไหนวะ ขึ้นไป สี่แสนห้าหมื่น สมมุติ แล้ววันนี้ลงมา สามแสนแปดหมื่น แล้ววันที่ขึ้นจะขึ้นไปไหน อ่ะ สี่แสนห้าหมื่น แล้วก็ลงมา สามแสนแปดหมื่น
อืม
แปลว่า เรนจ์ มันอยู่ได้แค่นี้ใช่ไหม มันเหมือนตลาดมันไม่ตอบสนองอะพี่
อืม อันนี้น่าคิดนะ
นะ
เอาเป็นว่า ก็
ไปให้เพื่อนๆลองคิดแล้วคอมเมนต์มา พี่เล็กก็จะไปตอบว่าพี่เล็กชอบไหม
กรุณาอย่ามาทัวร์ลงที่เรากันแล้วกัน
<laughs> ผมอยากบอกเพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ อะไรที่เพื่อนๆอยากรู้ เพื่อนๆต้องลอง ถ้าสมมุติไม่รู้จริงๆ มีครับ เว็บไซต์ปีเซียวอชเนี่ย เขาชอบเขาเขียนไว้ตลอดโฆษณาว่าพร้อมตีนาฬิกาทุกแบรนด์ ถ้าคุณคิดว่าสิ่งที่คุณถืออยู่อะเจ๋งไม่เจ๋ง คุณส่งไปปีเซียวอชไป ฟังดูเฉยๆก็ได้ว่าราคาคุณคือเท่าไหร่
คือคือวันนี้ผมจะพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าทำไมคุณตุ้ยเขาถึงกล้าฟันธงขนาดนี้ เพราะบาดแผลทุกบาดแผลดูได้ที่ตัวเขาเลย <laughs> ที่พูดมาทุกแบรนด์บนตัวเขามีหมด
โอ้ อย่าให้พูดเลยพี่บางครั้ง ถ้าใครพูดกันว่าโอ้ยซื้อมือสองไม่ตกเนี่ย เคยไหม ใส่หนึ่งครั้งแสนหนึ่งก็เคยมาแล้ว <laughs> ใส่แค่หนึ่งครั้งอะแสนหนึ่งหมื่นบาทอะ
นะ ก็ใครอยากดูคุโรโนะตกแค่ไหนก็นะเนี่ยตัวพ่อเลยคุโรโนะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น มีมีคนมีคนมีเยอะกว่าผมน่ะเอาว่างั้น
ก็คงมีแหละครับ แต่ว่าทุกยี่ห้อที่กล่าวมาข้างต้น
เออแต่แค่
แล้วเจ็บมาแล้วเนี่ย
ใช่
อยู่ในตัวเดียวเนี่ย มีคนนี้เท่านั้น
<laughs> นะครับ ผมเลยอยากบอกเพื่อนๆ ใครที่บอกว่าเล่นไอ้นั่นแล้วรวย เล่นไอ้นี่แล้วรวย ผมบอกได้เลยครับ มีความสุขที่สุดอยู่กับเรา
นะ
แต่ถ้าบอกว่ารวยจริงไม่จริง คุณลองกดไปขายดู แล้วเขาจะบอกราคาจริงให้คุณรู้ครับ
ไม่ขายไม่ขาดทุน
ใช่ครับ ไอ้สโลแกนเนี้ยผมรู้ตลอดครับ ไม่ขายไม่ขาดทุน ตอนนี้ผมเลยจุดนั้นไปแล้วครับ เพราะว่าถ้าไม่ขายแปลว่าไม่มีตังค์ใช้
ดังนั้นจริงๆแล้วเราไม่ได้ขิงยี่ห้ออะไรแต่ประการใดเอาประสบการณ์จริงๆมาเล่าล้วนๆนะครับ
ใช่ครับนะครับอย่างสัปดาห์นี้ก็พอกันประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะยาวกันเกินไป
นะ เดี๋ยวจะยาวหอมปากหอมคอครับ
ครับขอบคุณนะครับ
เจอกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ